ข้าวหอมว่าไงนะแม่พูดให้นาฟังเมื่อกี้เนี่ย ข้าวหอมบอกว่าให้มีแต่พี่รัฐเหรอ
ความสงบแห่งชาติ เรื่อง การควบคุมอำนาจการปกครองประเทศ
น้อง
สิบปีที่ผ่านมามีตัวเลขที่สำคัญสำคัญมาฝากครับ ว่าด้วยเรื่องของหนี้ครับ มีอยู่สองหนี้ด้วยกันนะ
เออ
ก็คือหนี้สาธารณะกับหนี้ครัวเรือนครับ
ขอโทษ โทษ ไว้มีหาต้อง
เราจะเริ่มกันที่ หนี้สาธารณะก่อนก็คือหนี้ของประเทศเองนะครับ
แอบ
ในช่วงสิบปีที่ผ่านมา
แอบแอบแอบหนูนี่อุ๊ย
หนี้ของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นจาก สี่จุดเก้าล้านล้านบาทไปเป็นสิบจุดสาม
ตำรวจตำรวจค่ะไปตำรวจ
ล้านล้านบาท
เรียกตำรวจมาจับข้าวหอมเหรอ
เพิ่มขึ้นจาก สี่สิบห้าจุดห้า
ไม่ตำรวจ
ไหน
เปอร์เซ็นต์ ไปเป็น
บอกรักใครบ้าง
หกสิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์ต่อ
บอกเขาก่อนว่ารักใครบ้างอย่า
จีดี พี นะครับถ้าเอาแบบเข้าใจง่ายๆเลยคือรายได้ร้อยบาทเราจ่ายหนี้ประมาณ
เล่นของสูงนะ บอกซิว่ารักใครบ้าง
น้าหมวย
หกสิบบาทอะนะครับถ้าครอบครัวหนึ่งหาเงินได้ร้อยบาท
พี่รัก แม่พ่อรักทุกคนแหละ
แล้วต้องจ่ายหนี้หกสิบบาท ก็เหนื่อยอยู่ใช่ไหมครับแต่มันไม่
ไม่เชื่อหรอกข้าวหอมอ่ะ
แม่
จบเพียงแค่นี้ครับเพราะมีงานวิจัยของ
น้าหมวย น้า
ดูดิ
World Bank
หมวยเล่น
ไม่มีข้าวหอมปลายฟ้าน้ำฝนเลยเนี่ยแสดงว่าไม่ดูเลยนะเนี่ย
ครับเขาบอกว่า จริงๆเนี่ยเราอาจจะมีหนี้มากกว่านี้นะครับ
เจ้าหอมชาแนลมี
มันมีหนี้อยู่ก้อนหนึ่ง
ไหนข้าวหอม Channel
ที่ไม่ได้ถูกเรียกว่าเป็นหนี้
น่าไม่ดูหรอกน่าจะดูข้าวหอม
จริงไหม
สาธารณะนะครับ แต่จริงๆมันควรจะเรียกว่าหนี้สาธารณะ
ข้าวหอมไปฟ้าน้ำฝนอะ
แจ้งตำรวจเด้อ
อยู่ประมาณหนึ่งจุดสอง ล้านล้านบาท
ทำไมต้องแจ้งตำรวจเด้อ
แล้วนอกจากนั้นเนี่ยวิจัยยังบอกอีกด้วยว่า
แจ้ง
โอ้ยมีแต่คลิปข้าวหอมขึ้นไปหมดเลยอ่ะ
เรามีหนี้ที่อาจจะถูก ซ่อนไว้ใต้พรมซุกไว้ใต้พรมอยู่ประมาณ
อืมแล้วก็หอมชาแนล
สอง ล้านล้านบาทครับ
โอ้โห
ต่อมาครับ
ล้านล้านล้านรอบ
ไปที่หนี้ครัวเรือนกันบ้าง หนี้ครัวเรือนก็คือนี่แหละครับหนี้ของพวกเรานั่นแหละคือ
โอ้ยมันไม่ขึ้นข้าวหอมบ้างอ่ะ ไม่ขึ้นน้ำข้าวหอมไปฟ้าน้ำฝนอ่ะ
ซื้อบ้านซื้อรถซื้อทีวีหรือจับจ่ายใช้สอย
ก็เรียก
รูดบัตรเครดิตกู้
ก็เขียนไปฟ้านะผลเขาหอมสิถึงมันจะมี
หรือหรือกู้มาทำธุรกิจอันนี้คือหนี้ครัวเรือนครับ
พูดถึงว่าฉันไอ้ไอ้ทำเป็น playlist อ่ะเพื่อนน้องทำเป็น
เมื่อสิบปีที่แล้ว